สวัสดีครับพี่น้องครับนี่คือเสียงจากศิษยาภิบาลนะครับ ผมอ่านหนังสือเล่มหนึ่งซึ่งผมได้รับโดยการถวาย เรื่องความน่ายำเกรงของพระเจ้า เขียนโดยนักเขียนหนังสือยอดนิยมนะครับ ดอกเตอร์จอห์นบีเวียหรือท่านจอห์นบีเวีย จริงๆแล้วในหนังสือเล่มนี้มีเป็นขุมทรัพย์ครับให้เราทั้งหลายได้มีโอกาสขุดหาสมบัติอันล้ำค่า แต่ได้ผมอ่านไปถึงหน้าในบทนำนะครับ ท่านจอห์นบีเวียนั้นได้พูดถึงความจริงสี่ประการ และความจริงสี่ประการนี้เป็นความจริงที่น่าสนใจมากๆครับเพราะว่าอะไรครับเพราะว่า เราจะจัดการกับเรื่องของความยำเกรง พระเจ้าและความน่ายำเกรงพระเจ้าของพระองค์ความยำเกรงพระเจ้าของเรา พี่น้องครับสี่ประการความจริงนี้ ประการแรกครับ เราเป็นมนุษย์ และเราจะกลัว พี่น้องเห็นด้วยไหมครับ เราเป็นมนุษย์ และเราจะกลัวเพราะอะไรครับเพราะว่ามนุษย์นั้นมี limitation ก็คือความจำกัดนั่นเอง เห็นความกลัวนั้นอยู่ คู่กับมนุษย์มาโดยตลอดนับตั้งแต่มนุษย์นั้นตกลงไปในความบาปหลังจากที่อาดัมเอวาทำบาป มนุษย์ตกอยู่ในความกลัว ประการที่สองครับ ความน่ายำเกรงและความยำเกรงพระเจ้านั้น ลึกซึ้ง สวยงามกว่า และ ใกล้ชิดมากกว่าที่หลายหลายคนกล้าจะจินตนาการได้ พี่น้องครับความน่ายำเกรงนั้น ก็คือเป็นของพระเจ้า และความยำเกรงพระเจ้านั้น เป็นของมนุษย์ ฉะนั้นเมื่อสองอย่าง มาพบกัน แน่นอนครับการต่อติดก็เกิดขึ้น ลึกซึ้งมากขึ้นเพราะเป็นความสัมพันธ์ครับ มนุษย์ก็จะเริ่ม ไม่กลัวพระเจ้า แต่พระเจ้ายังคงความน่ายำเกรงอยู่ และความสวยงามเกิดขึ้นครับเพราะอะไรครับเพราะว่าความ น่ายำเกรงของพระเจ้านั้น เปิดโอกาสให้เราทั้งหลาย ได้มีโอกาสแสดงออกถึงความยำเกรงพระเจ้าอย่างถูกต้องและสมควร ซึ่งเป็นความสวยงามครับ ฉะนั้นความจริงข้อที่สองนี้ก็คือเป็นความสวยงามที่มนุษย์นั้นรู้จักยำเกรงพระเจ้า โดยความน่ายำเกรงของพระเจ้านั่นเอง ทำให้เรา มีความกล้า ที่จะจินตนาการในแง่ที่ว่าเราสามารถที่จะมีความสัมพันธ์กับพระเจ้าเป็นการส่วนตัว เพราะฉะนั้นพระเจ้าจึงไม่ใช่เป็นเรื่องราวหรือใครที่น่ากลัวแต่น่ายำเกรงต่างหากครับ ความจริงประการที่สามครับ ความยำเกรงพระเจ้าจะกลืนกินความกลัวที่เป็นภัยทั้งสิ้นให้หมดไป พี่น้องครับ เมื่อเราเห็นถึง สาเหตุหรือต้นกำเนิดของความกลัว ก็คือความบาป มนุษย์ อาดัมเอวาซึ่งเป็นมนุษย์คู่แรกเมื่อเขาทำบาปเขากลัวพระเจ้าครับ เขาเลยหนีไปซ่อน เมื่อเขาหนีไปซ่อนพระเจ้าตามหาเขาครับ ในขณะที่พระเจ้าตามหาเขาพระเจ้าสำแดงความรัก พระเจ้าสำแดงความใกล้ชิด พระเจ้าเตรียมการยกโทษให้กับเขา แต่ในขณะเดียวกันความน่ายำเกรง ของพระเจ้านั้นไม่ได้หายไปเลย ฉะนั้นตรงนี้เองทำให้เราเข้าใจความจริงตรงนี้ว่า ความ น่ายำเกรงของพระเจ้านั้นเป็นสิ่งที่ไม่สูญหายเพราะว่าเป็นของพระพระเจ้า แต่ความยำเกรงพระเจ้าที่เรามีต่อพระองค์นั้น ก็จะเกินกลิ่นหรือจะมี ชัยชนะหรืออยู่เหนือความกลัวได้ เพราะฉะนั้นความกลัวนั้น แน่นอนครับมันก่อให้เกิดภัยให้กับมนุษย์หลายอย่าง ความกลัวนั้นทำให้มนุษย์เกิดความไม่กล้าความกลัวนั้นทำให้มนุษย์ไม่สามารถที่จะ เชื่อศรัทธาในพระเจ้าได้ แต่ความยำเกรงพระเจ้าต่างหาก เมื่อพระเจ้าเสด็จมาหาอาดัมเอวาในสวนเอเดน พระเจ้าสำแดงความรักพร้อมกับความน่ายำเกรง เพราะฉะนั้น ความยำเกรงพระเจ้าเกิดขึ้นกับอาดัมเอวาครับ อาดัมเอวาก็ยอมรับความช่วยเหลือจากพระเจ้าครับ อาดัมเอวาก็ยอมที่จะสวม เสื้อหนังที่พระเจ้าได้ เตรียมให้กับเขาครับ เมื่อพระเจ้าเตรียมสิ่งเหล่านี้ก็คือความรักความรอดให้กับเขา พี่น้องครับความยำเกรงก็เกิดขึ้นมากมาย และความยำเกรงนี้เองทำลายความกลัวครับความกลัวที่จะเข้าหาพระเจ้ากลับกลายเป็นว่าเมื่อพระเจ้าสำแดงพระคุณให้กับอาดัมเอวาซึ่งเป็นมนุษย์คู่แรก พระเจ้าได้ทรงประทาน ความยำเกรงให้กับเขา ประทานความใกล้ชิดกับเขาเขาสามารถที่จะเข้าใกล้พระเจ้าได้โดยไม่กลัวอีกต่อไป ประการที่สี่ครับ ความจริงประการที่สี่เกี่ยวกับความยำเกรงพระเจ้าก็คือ ความยำเกรงพระเจ้านั้นเป็นจุดเริ่มต้นของสิ่งดีทุกสิ่ง ความยำเกรงพระเจ้าเป็นจุดเริ่มต้นของสิ่งดีทุกสิ่ง สิ่งที่ดีทุกสิ่งรวมถึงพระพร รวมถึงพระประสงค์ของพระเจ้า รวมถึงการทรงนำของพระองค์ รวมถึงการทรงสถิตของพระองค์ แน่นอนครับความยำเกรงพระเจ้านำมาซึ่งสิ่งเหล่านี้เพราะอะไรครับเพราะว่าเมื่อมนุษย์มีความยำเกรงพระเจ้ามนุษย์ก็จะกลัวบาปครับ แทนที่จะกลัวพระเจ้าเมื่อมนุษย์เป็นคนบาปแต่เขา กลับกลายเป็นคนที่ยำเกรงพระเจ้าเกรงกลัวพระเจ้าเขาจะไม่ทำบาปและตรงนี้เองครับเมื่อมนุษย์ไม่ทำบาปมนุษย์อยู่ห่างไกลจากความบาป พระพรของพระเจ้าก็จะหลั่งไหลมาถึงพระสัญญาของพระเจ้าทุกข้อก็จะมาถึงชีวิตของพวกเรา เพราะฉะนั้นในวันนี้ครับ อย่ากลัวครับ พระคัมภีร์บอกเราประมาณสามร้อยหกสิบห้าครั้ง ก็เหมือนกับสามร้อยหกสิบห้าวัน ในแต่ละหนึ่งแต่ละปี เพราะฉะนั้น เหมือนกับว่าพระเจ้ากำลังบอกเราทุกวันทุกวันครับ ว่าอย่ากลัวเลยอย่ากลัวเลย สิ่งนี้ ทำให้คริสเตียนเรานะครับสรุปได้ว่าพระเจ้าไม่ต้องการให้เรากลัว แต่ข้อความเหล่านี้ กล่าวถึงความกลัวที่เป็นอันตรายครับความกลัวที่ทำลายความเชื่อความกลัวที่ทำให้เรา ออกห่างจากพระเจ้า ฉะนั้นพี่น้องครับ ขอให้เรายำเกรงพระเจ้าครับ และเรา ต้องกำจัดความกลัวต่างๆในชีวิต ด้วยความยำเกรงพระเจ้า ทำให้ความเชื่อศรัทธาเราตรงนี้ จะถูกตรวจสอบครับ จะทำให้เราได้รับประโยชน์ จะทำให้ชีวิตของเรามีพระพรเมื่อเราเลิกกลัวพระเจ้าแต่เรา ยำเกรงพระเจ้าเมื่อเราเลิกกลัวพระเจ้าแต่หันไปกลัวบาปแทนครับเพราะอะไรครับบาปนั้นมันขัดขวางเป็นอุปสรรคต่างๆที่เราไม่สามารถเข้าถึงพระเจ้าได้ และเป็นจุดที่เราทั้งหลายต้องสารภาพครับ เราทั้งหลายต้องยอมรับว่าเราเป็นคนบาป เราทั้งหลายต้องยอมรับว่าเราต้องการความช่วยเหลือที่มาจากพระเจ้าเปลี่ยนแปลงเรา และด้วยพื้นฐานความยำเกรงพระเจ้านี่แหละครับความเกรงกลัวพระเจ้านี่แหละครับจะทำให้เรายอมถ่อมใจลงและเรารับการอภัยโทษบาปจากพระเจ้า ให้เราร่วมใจกันอธิษฐานครับ ข้าแต่พระบิดาเจ้าขอบคุณพระเจ้าสำหรับพระวจนะของพระองค์ และสำหรับหนังสือ ความยำความน่ายำเกรงของพระเจ้า ขอพระเจ้าทรงโปรดอวยพระพรทุกท่านที่ได้อ่านทุกท่านที่ได้ฟัง ขอพระองค์ที่ทรงโปรดให้เกิดความยำเกรงพระเจ้าอย่างแท้จริงในชีวิตของพวกเราทั้งหลาย ขอขอบพระคุณพระองค์ กราบทูลสิ่งเหล่านี้ในพระนามพระเยซูคริสต์เจ้า อาเมน พบกันใหม่ในวันพรุ่งนี้ขอพระเจ้าอำนวยพระพรพี่น้องที่รักทุกท่านนะครับสวัสดีครับ
วันเวลาที่เปลี่ยนไป พระองค์ไม่เปลี่ยนแปลง มีความรักและเมตตาอยู่เสมอ ตัวเราอาจจะหวั่นไหว พระองค์ยังเหมือนเดิม เป็นพระเจ้าของเราอยู่เรื่อยไป พระองค์ทรงสมควรที่จะรับการสรรเสริญ พระองค์ทรงสมควรที่จะรับการโมทนา เพราะพระองค์แสนดี และไม่มีใครจะเหมือนพระองค์ทรงสมควรที่จะรับการสรรเสริญ วันที่แดดจะแผดเผา ทรงเป็นเงาร่มเย็น เป็นความหวังเป็นทางรอดอยู่เสมอ คืนและวันที่เหน็บหนาว พระองค์อยู่ข้างเรา เป็นพระเจ้าของเราอยู่เรื่อยไป พระองค์ทรงสมควรที่จะรับการสรรเสริญ พระองค์ทรงสมควรที่จะรับการโมทนา เพราะพระองค์แสนดี และไม่มีใครจะเหมือนพระองค์ทรงสมควรที่จะรับการสรรเสริญ พระองค์ทรงสมควรที่จะรับการสรรเสริญ พระองค์ทรงสมควรที่จะรับการโมทนา เพราะพระองค์แสนดี และไม่มีใครจะเหมือนพระองค์ทรงสมควรที่จะรับการสรรเสริญ พระองค์ทรงสมควรที่จะรับการสรรเสริญ